ค่ะท่านผู้ชมคะเฮามาฟังความฝันของน้องติ๊กแล้วนะคะเฮาก็มาฟังเลขสูตรของน้องติ๊กเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดแล้วก็ใกล้กันอยู่บ่คะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาติดตามรับฟังชมนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้ก็มาสามช่องคือเก่าเด้อค่ะ เจ้ว่าคันมีเวลาก็ได้มากับเจตังนะคะ เจตังแล้วก็บุญธรรมนำโชคนะคะมื้อนี้มาติดตามอ่าเซียนติ๊กนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวจังใดกะเฮาก็สิไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ มันเลขมันใกล้กันอยู่บ่กับเลขฝันของเซียนติ๊กนะคะ กับเลขอันตัวนี้ล่ะก่อนอื่นนะคะเฮาสิติดตามเลขสูตรกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจว่าหน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะอ่าได้มีโอกาสติดตามเจตังกับอันบุญธรรมนำโชคมาหาโชคลาภให้ท่าน
โอ้ลูกชายบอกวงกลมให้
แมน
ผู้ชมเด้อค่ะ
โอ้คุณวงกลมให้หกสี่กับเจ็ดห้าสองตัว
ค่ะ
แมน
อ๋อ
โหดบ่
สวยสวยเด็กสวย
คักอยู่
เลขสวยอยู่รอนก็อยากมาให้หนูช่วยมามามาหนูจะทำเนี่ยหนูเดี๋ยวเดี๋ยว
แนวทาง อืม
ค่ะ
หนูจะเขียนเดี๋ยวหนูจะเขียนให้เนี่ย
จั่งใด
เบิงรอนก็เขียนยึกยัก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 ไปรอนก็เนี่ย
อืม
มันได้นะมันเข้านะเนี่ย
อื
มันมัน
ค่ะ
ม
ถูกอะเนี่ยวันว่าเพิ่นก็เว้าไปของเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
แม่ก็นั่งเขียนงอกงอกของแม่อยู่
อืม
โอ้เว้าอยู่ผู้เดียวก็เปลี่ยน
อืม
บ้านนี้ก็เพิ่นก็ว่า อันเพิ่นก็ว่า โอ้ยถือหวยแล้วถือหวยแล้วเพิ่นก็
เพิ่นเว้า
เป็นเคยได้โชคได้บนรางได้เมื่อกี้
โหดบอเพิ่มพูนน่ะใส่หัวค่ะ
เออค่ะ
น้องเพิ่มพูน
อีหลี
อันนี้เป็นเลขสูตรหวย
เว้าเป็นเนาะจัก
อันนี้เป็นลูก
คำนวณนะครับเนาะ
ปีก็คือเพิ่มพูนนี่อั่น
เพิ่มพูนสี่ค่ะ
สี่ปี
สี่ขวบ สี่ขวบวันที่หนึ่งพฤษภาเมื่อกี้นี่เพิ่มพูนสี่ขวบ
ค่ะสี่ขวบ
ก็หนึ่งสี่เนาะเด็กน้อยหนึ่งสี่
อืม
แมน
หล่อนก็ชอบ หล่อนก็ชอบบอกหวยนะ เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
อืม
เข้าเข้าสามขวบสี่ขวบนี่
อืม
จะเข้าสี่ขวบแกจะชอบมาชี้ว่าเออ
อื
อันนี้ตัวนี้ตัว
ค่ะ
ม
นี้
ก็คนมักเลขคือกันเนาะ
คักอยู่คักอยู่
พอว่า สู้สู้เด็ไปอยู่วัดเด้อขันสู้สิมากกลิ่น
ครับ
ไป
สู้ไปอยู่วัดเด้อว่าสัน
เอาเว้าสู่ฟังในแนวทางอัน
อันแล้ว
ตัวนี้ไหม
อันที่ก็ที่ก็ทำที่ก็เฮ็
อัน
มีจักสูตรนี่
ดเฮ็ดเฮ็ดสูตร มีมีติ๊กทำแค่สูตรเดียว
อาอาเอา
งวดนี้นะ
อ๋อ
สูตรจ้ะ
ติ๊กทำสูตรเดียว และเฮ็ดแล้วติ๊กก็เลยจับไว้สันเด
ค่ะ
งวดนี้น่ะ ติ๊กให้มาเด่นที่ศูนย์กับหก
ศูนย์กับหก
เมียนศูนย์กับหกศูนย์กับหกสาเหตุเป็นอย่างคือศูนย์กับหกเพราะว่า
ค่ะ อืม
ติ๊กติ๊กฝันก่อนที่ติ๊กจะมาทำสูตรคือคือก่อนฝันน่ะก็คือคือก่อนฝันน่ะฝันว่าได้กินนมเปรี้ยวเนาะเออ
อืม จ้ะ
ค่ะ
ตามที่ที่ที่หลายหลายๆมือหลายหลายๆเว้นที่ได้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 เบ้ากันเนาะ
อา
ก็ก็คือตัวนี้เลย ติ๊กติ๊กจับสูตรติ๊กติ๊กทำสูตรออกมาแล้วมันก็เป็นตาราง ติ๊กก็ทำเป็นตารางคือทุกเทือนน่ะแหละเนาะ
ค่ะ
เออมันก็จะเป็นหกเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่ห้าแล้วติ๊กอะแล้วติ๊กก็จับจับดู
อืม
จับดูแล้วทีนี้น่ะ อ่า ติ๊กก็จับเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
จับเป็นแนวทางมันก็จะเป็นเจ็ดเอ้ยหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้าแล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดหนึ่งหกสี่เจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์ห้า
ค่ะ อืม
อืม แล้วบัดนี้ ติ๊กก็เลย ติ๊กก็เลย พอพอติ๊กเฮ็ดแม่นบ่ติ๊กก็เลย
ค่ะ
อันเพิ่นก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่อันพาเวทหน่อยติ๊กติ๊กก็เลยลองเสิร์ฟๆกันนะ
อืม
อ่าหนูหนูหนูว่ามันจะถูกไหมลูก มันจะถูกตัวไหนอะลูกแม่ว่า
อืม
นี่ก็นี่ไง ก็นี่ไงสองตัวนี้ก็พอแล้ว
อ๋อ
นี่หนูหนูก็เลยเอาเล็บ
อืม
เก่ง
ขีดไว้หนูบ่หันเอาวงกลมก็สองตัวนี่ไง
ครับ
มันถูกเหรอลูก
เพิ่น
เพิ่น
มันก็ถูกสิโอ้กูถูกหวยแล้ววันนี้เพิ่น
เพิ่นมัก
อ
ว่า
ื
เพิ่นมักหกเจ็ดกับศูนย์หนึ่งเนาะ
ม
แม่น
อื
ครับ
ม
อันนี้
แต่ อ่า แล้วบัดที่นี่เห็นก็เห็นแม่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 มาหนูจะเอาปากกาสีแดงมาวงกลมไว้ให้สั่นผู้แม่กับยานมันเปื้อนเนาะไม่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะเขียนให้แม่จะเขียนให้ว่าสั่น
อืม อืม
แม่ก็เลยเอาใบที่แม่เขียนบ่ถืออะเขียนเขียนแบบว่า เขียนนั่นเขียนบ่งามเหรอเนาะบ่งามที่ก็เลยมาเขียนตัวนี้ให้อ่ามาเขียนแล้วก็ลอกลอกตัวเลขให้อ่ามานี่มาเดี๋ยวหนูเขียนนะว่าสั่น
ค่ะ อืม อืม
ลอนก็ลากมาลากมาลากมาอะแล้วลอนก็เลยวงกลมวงกลมอะโอเคแล้วมันถูกแล้ว
อืม อ
เอาแค่นี้แหละว่าสั่น
ืมค่ะ
ลอนกระเบิงโทรศัพท์กินขนมไปอันนี้นะแม่นะเพิ่นว่า
หกสี่กับเจ็ดห้า
แม่นเป็นตา
อืม
โอ้เพิ่นมักตัวนี้เนาะหก
สร้างบ่
แม่ค่ะหลานเพิ่นมัก
สี่กับเจ็ดหานี่เนาะ
64 กับ
เป็นตาสร้างคัก
ครับ
75
แต่กะบ่ฮู้ดอก เสียบ่ได้ดอก
เว้าสู่
อืม
ต้องถาเบิงต้องถา
ฟังว่า ว่า
ค่ะ
เบิง
น้องสมพูนเพิ่นวงให้แม่เพิ่นกะเว้าสู่ฟังคือเซียนติกว่านั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม อืม
ถูกผิดก็คือยังบ่รู้
ความฝันกับสูตร
ต้องรอวันที่หนึ่งมิถุนาพุ่น
คล้ายๆกันเนาะ
อืม
ล่ะค่ะจั่งสิรู้
แม่นปะ
แม่นค่ะ ความฝันกับสูตรมันจะมันจะมาคล้ายๆกันนะ
เออ มันจะลงตัวกัน ครับ มันจะลงมาขายกันตัวเลขสังเกตตัวเลขนะ
อืม
สำหรับติ๊กเอ่อเลขสูตรติ๊กอันมักตัวใดค่ะ
เลขสูตรเหรอ ที่หนูชอบเนาะเอาเอาตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
ที่ที่หนูชอบนี่ ในตามเลขสูตรนี่
ค่ะ
หนูชอบหนูหนูชอบหกเจ็ด
หก
หกเจ็ด
อื
เจ็ด
กับ
ม
ห้าศูนย์
หกเจ็ดกับห้าศูนย์ครับ
ชมสรุปเลขสูตรนะคะที่น้องติ๊กมักนะคะหกเจ็ดห้าศูนย์นะคะ
ใช่ หกเจ็ดกับห้า ในเลขสูตรนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าจะให้ซื้อเพราะว่ามันถ้าจะให้ซื้อนี่ติ๊กก็จะซื้อหกเจ็ดกับห้าศูนย์แล้วก็ไอไอไอเลขฝันเนี่ยหนูก็จะซื้อสี่แปด
อืม
ครับ
สี่แปดกับหกเจ็ดมันก็มันคือก็มันก็เป็นมันก็ตัวชนเดียวกันแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม มันก็จะเป็นที่ที่หนูว่าหนูจะซื้อนะก็เป็นหกศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หกเจ็ด
ครับที่มักอยู่มีอยู่สามจุด
แมน
ห้าศูนย์หกศูนย์และหกเจ็ดครับครับ
แมน ก็ฟันฟันฟันผู้ใดสิตามที่ก็ตามคันผู้ใดบ่ตามที่ก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่ก็จะซื้อตัวตัวที่ติ๊กตัดให้มันแคบลงให้มันแคบลงแล้วติ๊กก็สิ
ครับ ครับครับ มันจะได้ซื้อจำกัดลงครับการลงทุนน้อยลงครับ
ซื้อ แมน แมนแมนแมน แมนถามว่าถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ชอบวิ่งเนาะคนที่ชอบวิ่งงวดที่แล้วน่ะ คือเต็มเต็มเลยนะ
ค่ะ
ครับครับแม่นอยู่ครับ
ศูนย์สามห้าน่ะ
ครับ
อืม
อืม เพราะว่าวิ่งนะวิ่งมันมาห้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม นั่นแหละ นั่นแหละ ที่ก็เลยโอโอเค โอเค ที่ก็พอได้ พอได้อยู่
ครับ โชคดีเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดที่แล้ว
แมนน้องคนที่ว่า แม่อันน้องคนที่เห็นหนูทักไปหาแก แม่สิเกินไปละเด้อกะสิทั้งบนทั้งล่าง แม่สิเอาสุกงวดเลยบอกว่าสั่นเขาว่า
อืม
งวดสองเจ็ดงวดสองเจ็ดหนูก็ได้สามพันหกสามพันเจ็ดอยู่เด้
อืมแสดงว่าปึกติดมาสองงวดแล้ว
มันก็สองสามงวดมา
โอ้
สามงวด
แล้วนะ
สองสามงวดผ่าน
แล้ว
ที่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 หนูถูกนะ
มา ครับครับ
อ๋อ
มันก็มันก็เริ่มทยอยมา
เซียนที่สุดถูกจังหวัดแล้วก็
แสดงว่าถูกต่อเนื่องแล้ว
หนูก็ถูกต่อเนื่องมาเรื่อยๆเด้
ครับ
สามงวด
ครับแสดงว่ามีโชคต่อเนื่องมาตลอด
เนี่ยหนูก็มีโชคมาต่อเนื่อง อันถือก็ว่าได้ถือหลายดอกถือ
ครับ
ค่ะ
สี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยก็ก็มันก็ถือว่าเราก็
ครับ ครับ
ถูก
โอเคอยู่
เออ แล้วก็มีโอ้
ค่ะ
สินะ
ดีใจเห็นดิดีใจเห็นดิ
อ้าว โอ้ยถือเศร้าบาทตีกระฟอนถือสามสิบบาทตีกระฟอน
ครับ
แม่
ยานะหัวรอลูกไผ่ตลอด
<laughs> ดีใจ เงินเทวดาเนาะ
เป็นอารมณ์ว่าเฮาเอ็ดเลขแล้วมันเข้ามันก็ดีใจเนาะ
เออ
แม่นก็ดีใจ
อืม
งวดอันหนึ่งแม่มันมาหนึ่งสี่สั่นติกะฟอนฟอนมาถือแค่บาทสามสิบบาทนี่ละแม่
โดดว่ะ
จุบบ่ยังวะสั่น <laughs> บาทนี้แม่ถือแค่เจ็ดเก้าก็ถืออีกแหงฟอนละติงเนาะขนหัวลุกขึ้นทันทีจนน้องมันว่าปาดมาสั่นบาดนี้เขาก็
อืมครับ มัน
ตอนยำแรงมา มันมีเหล็กเล่าแม่นบ่
ครับ
อันน้องคนนั้นทักมาแม่แม่แม่จะเอาเลขลาวไหมว่าสั่นหนูชอบห้าสี่นะว่าสั่นอ่ะห้าห้าสี่แม่ก็ชอบ แม่จะเอาไหมเออแม่ไม่เล่นก็เลยว่าจั่งสิแต่ว่าแม่ฟันเลย
อืม
มันจะมาเจ็ด
อืม
มันเลยเป็นสี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์อ๋อ
อืม
คันแม่นซื้อนั่นบอกก็สิได้ฟ้อนยามมื้อแลงคือกัน
อืม
ติ๊กติ๊กบ่หังบ่ซื้อเพราะว่า
ครับ
ก็คือคือความหมายว่า เราก็เราจะเล่นทุกทุกอย่างมันก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
อันด้วยสภาวะเศรษฐกิจจังซี่เฮาก็ค้าขายก็บ่ได้
ใช
อันนั้น่ ปานใดแต่ก็โอเคอยู่ติ๊กก็ดีใจ
ครับ
อย่างน้อยๆเราก็ยังมี
ถูก บนถูกล่างก็โอ้ยดีใจแล้ว
เออ ถึงบนถึงล่างก็
อืม
หน่อยๆก็ยังดีเนาะ
ครับครับ
แม่นค่ะ
ถือว่าตัวเลขเขาเขาเออเขามีมีความ
แมนค่ะ แต่ไปแต่แตงเสียผ่าไปอยู่วัดน้ำปูสุกซะ
เพราะว่าอันแต่เฮือนเขาจะเอาไปวัด คนเราให้ฟัง
เอาอีหลีแล้วเราแต่อยากหัวเทพพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่บ่สิอันสู้สู้เว้าแต่เรื่องเลขเขาแต่งผายไปอยู่วัดซั่นละว่ะแต่อยากหัว
ถ้าเว้าคือเนาะ บ่มีหยังหมอในสมองเว้าคือแต่เนาะเราเว้าให้
มันว่า แต่อยากหัว
หลานเพิ่นมาซื้อตัวจะว่ากันสิทิ้งท้ายไว้ให้นะคะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะ
ว่าบ่จะโชคดีแต่อยากรวมทำบุญกับ
จ้ะ
มาบริทำบุญได้ไหม
ทุอ่าติ๊กสีเฮ็ดโซลาร์เซลล์เนาะไอไอไอไฟส่องส่องถนนนี่เนาะถ้าใครอยากไอมีใจจิต
ครับ
จิตศรัทธา
ศรัทธาเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า อยากจะร่วมทำบุญห้าบาทสิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งมีกำลังเท่าไหร่ก็อ่าเอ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 าเท่าที่ท่านศรัทธาเด้อ
ค่ะ
ครับ
อ่า ก็โทรมาหาติ๊ก
ตามกำลังเนาะ
ครับ
อ่า
ตอนนี้มีโครงการติดหลอดไฟแผงโซลาร์เซลล์
ติดหลอดไฟ แมนอยู่ที่วัดอาจารย์ออเดอร์
ครับ ประมาณกี่หลอดครับ
ประมาณสิบหลอดสิบหลอดถ้าถ้ามี
สิบหลอดนะครับ
หลอดละ
อ่าหลอดประมาณละอ่าหลอดละ
ทั้งหลอดทั้งเสาทั้งอะไรชุดหนึ่งอ่ะ
ทั้ง ชุดหนึ่งก็จะอยู่ประมาณที่หกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทเด้อพี่
ครับครับ
เกินเจ็ดร้อยเนาะ
น้องเด้ออืมก็มันมันมันเยอะถ้าเลยเกิดสมมติว่าเราเอาเอาเอาในราคาแพงมันก็
อันนี้ต้องการกระจายทุกพื้นที่
บางที อืมมันก็ให้มันกระจาย
ขอบคุณนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอขอบคุณเซียนติ๊กนะค
ครับครับ
ค่ะขอบคุณคุณน้องมาก
ะขอบคุณ
ๆ นะคะ นี่ก็เป็นเลขสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะน้องติ๊กเพิ่นก็ให้มาเลยเด้อค่ะ เป็นเลขสูตรนะคะ เมื่อกี้นี่นะค่ะ ผู้ใดที่ชื่นชมน้องติ๊กนะคะ เมื่อกี้นี่เพิ่นก็ถูกเด้อค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจว่าเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ